เด็กๆ วันนี้เรามาพบกันในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยครูอิ๋ว Chotika Hnumark เป็นผู้สอน วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องลมบก ลมทะเล และมรสุมค่ะ
วันนี้เรื่องที่เราจะได้เรียนกันก็คือ เรื่องลมบก ลมทะเล และลมมรสุมค่ะ นักเรียนคิดว่าการเกิดลมบก ลมทะเล และลมมรสุมแตกต่างกันอย่างไรคะ พอจะทราบไหม ถ้าไม่ทราบ ไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนจะเริ่มเรียนเรามาทำความรู้จักอุณหภูมิกันก่อนดีกว่าค่ะ อุณหภูมิสูงกับอุณหภูมิต่ำแตกต่างกันอย่างไร มาดูกันนะคะ อุณหภูมิสูงคือบริเวณที่มีอากาศร้อน ส่วนอุณหภูมิต่ำเป็นบริเวณที่มีอากาศเย็น อุณหภูมิสูงหรืออากาศร้อนเนี่ย บริเวณนั้นนะคะจะมีความกดอากาศต่ำ อากาศบริเวณนั้นจะลอยตัวสูงขึ้น ส่วนอุณหภูมิต่ำหรือว่าอากาศเย็น บริเวณนั้นจะมีความกดอากาศสูง อากาศที่อยู่บริเวณนั้น ก็จะลอยตัวต่ำลง ต่อไป มาดูความหมายของลมกันนะคะ ลม คือการเคลื่อนที่ของอากาศไปในแนวราบขนานไปกับพื้นโลกด้วยความเร็วที่แตกต่างกัน เนื่องจากผิวโลกเนี่ยแต่ละพื้นที่จะได้รับความร้อนหรือพลังงานที่ส่งมาจากดวงอาทิตย์ไม่เท่ากันนะคะทำให้บริเวณที่มีพลังงานความร้อนสูงเนี่ยคายความร้อนให้แก่อากาศที่ควบคุมอยู่ในบริเวณนั้นได้มากเนาะ อากาศที่อยู่บริเวณนั้นก็จะมีอากาศเป็นไงคะ ร้อน พออากาศร้อนก็จะมีความกดอากาศต่ำ ทำให้มวลอากาศเนี่ยขยายตัว พอขยายตัวมันก็ลอยตัวสูงขึ้น ส่วนบริเวณที่ได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์น้อย ได้รับความร้อนน้อย อากาศบริเวณนั้นก็จะมีอากาศที่เป็นไงคะ เย็น แล้วก็มีความกดอากาศสูงเนาะ มวลอากาศเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยก็จะเคลื่อนที่เข้าไปแทนที่อากาศร้อนที่ลอยตัวสูงขึ้นนะคะ เรียกการเคลื่อนที่นี้ว่าการเกิดลม เนาะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดลม มี 3 ตัวด้วยกัน 1 ก็คืออุณหภูมิ 2 อากาศ และ 3 ความดันอากาศนะคะ ทีนี้ ความแรงความเร็วของลมขึ้นอยู่กับอะไรนักเรียนรู้ไหมคะ ความเร็วของลมนะคะจะขึ้นอยู่กับว่าอุณหภูมิในพื้นที่2บริเวณเนี้ยมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนถ้ามีความแตกต่างกันมากนะคะอากาศก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นจึงทำให้เป็นลมที่พัดแรงขึ้น เราจะเรียกกรณีนี้ว่า พายุ นะคะ ทีนี้ เรามาดู ว่าลมมีกี่ประเภทนะคะมาดูประเภทแรกของลมก่อนนะคะก็คือลมบกลมทะเลเนาะ ลมบกลมทะเลเนี่ยจะเป็นลมประจำเวลานะคะเกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างพื้นที่ที่เป็นน้ำกับพื้นที่ที่เป็นดินหรือ จะเป็นพื้นที่ที่เป็นทะเลกับพื้นที่ที่เป็นผืนทรายก็ได้นะคะมาดูตัวแรก ลมบกลมบกเนี่ยจะเกิดในเวลากลางคืนเนาะ เนื่องจากในเวลากลางคืนเนี่ยพื้นดินหรือพื้นทรายนะคะจะคายความร้อนได้เร็วกว่าพื้นน้ำทำให้มันมีอุณหภูมิเป็นไงคะ อุณหภูมิ ต่ำนะคะ อุณหภูมิต่ำคืออากาศเย็น ทีนี้ เมื่อบนพื้นดินมีอากาศเย็นพื้นน้ำอากาศร้อนอากาศร้อนจะเป็นไงคะ อากาศบริเวณนั้นก็จะลอยตัวสูงขึ้นทำให้ อากาศที่อยู่ทางชายฝั่งเนี่ยหรือว่าทางผืนทรายเนี่ย ก็จะเคลื่อนตัวเข้าไปแทนที่อากาศร้อนที่อยู่บริเวณผืนน้ำนะคะทำให้เกิดเป็นลมบก ก็คือมีลักษณะพัดออกจากบกไปทะเลนั่นแหละค่ะลมบกเนาะ ต่อไปลมทะเลนะคะลมทะเลจะเกิดขึ้นในเวลากลางวัน เนื่องจากในเวลากลางวันเนี่ย ผืนดินหรือ ผืนทรายนะคะจะรับความร้อนจากดวงอาทิตย์ได้ดีกว่าพื้นน้ำรับความร้อนได้ดีกว่าแปลว่าอุณหภูมิเป็นไงคะ อุณหภูมิสูง สูงกว่าพื้นน้ำทำให้อุณหภูมิที่อยู่บริเวณพื้นน้ำเนี่ยลอยตัวเข้ามาแทนที่บนฝั่ง ทำให้เกิดเป็นลมทะเลก็คือจะมีลักษณะพัดจากทะเลเข้าชายฝั่งนั่นเองนะคะ ต่อไปหัวข้อ 1.2 นะคะก็คือลมมรสุมนะคะเป็นลมประจำฤดูมีลักษณะเช่นเดียวกันเลยกับลมบกแล้วก็ลมทะเล แต่ กรณีลมมรสุมเนี่ย จะเกิดจากภาพที่ใหญ่กว่าลมบกลมทะเลเนาะลมบกลมทะเลก็เป็นพื้นน้ำพื้นดินพื้นทราย นะคะแต่ลมมรสุมเนี่ย จะเกิดจากอุณหภูมิของอากาศเหนือบริเวณพื้นทวีปและพื้นมหาสมุทรเนี่ยมีความแตกต่างกันก็จะเป็นภาพที่กว้างขึ้นนะคะ ในประเทศไทยเนี่ยมีลมมรสุมพัดผ่านทั้งหมด2ชนิดด้วยกัน มาดูอย่างแรกกันนะคะอย่างแรกก็คือ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยมีแหล่งกำเนิดมาจากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงที่ซีกโลกใต้เนาะบริเวณมหาสมุทรอินเดียนะคะ ในขณะที่ลมมรสุมนี้พัดผ่านมหาสมุทรอินเดียเนี่ยก็จะนำเอาความชื้นในอากาศบริเวณที่อยู่เหนือมหาสมุทรนะคะ มาสู่พื้นทวีปด้วย ก็จะทำให้ บริเวณทวีปเอเชียของเราเนี่ย เกิดฤดูฝนนะคะ ในช่วง ประมาณกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนตุลาคมเนาะ ต่อไป 2 เป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เกิดมาจากบริเวณที่มีความกดอากาศสูง บนซีกโลกเหนือ แถบประเทศมองโกเลียและประเทศจีน ซึ่ง จะพัดพาอากาศหนาวเย็นและแห้งนะคะ มาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยเนาะ ลมมรสุมชนิดนี้เนี่ยจะปกคลุมประเทศไทยในช่วงประมาณกลางเดือนตุลาคมถึง เดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะทำให้ช่วงนั้นเนี่ยเกิดฤดูอะไรคะ ฤดูหนาวเนาะ โดยเฉพาะทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นผลของลมบกลมทะเลและลมมรสุมที่มีต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะคะ มาดูอันแรก ผลที่เกิดจากลมบกลมทะเลกันก่อนนะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่าลมประจำเวลาเนาะ จะทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งเนี่ยรู้สึกเย็นสบายนะคะ ชาวประมงก็ใช้ประโยชน์จากลมเนี่ยแหละค่ะ ลมบกลมทะเลนี่แหละ ในการออกเรือไปหาปลา หาอาหารทะเลนะคะ แล้วก็ ใช้ลมนี้เหมือนกันในการ แล่นเรือกลับมาชายฝั่ง นะคะ ต่อไป เป็นลมมรสุมหรือว่าลมประจำฤดูเนาะ ก็จะส่งผลทำให้บางพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ย โดยเฉพาะทางภาคเหนือนะคะ มีอากาศหนาวเย็นแล้วก็แห้ง แล้วก็จะส่งผลทำให้บางพื้นที่เนี่ยมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะลดลงก็ได้ มาถึงตรงนี้แล้ว เรามาสรุปกันนะคะนักเรียน จากคำถามตอนแรกที่ครูถามว่านักเรียนคิดว่าการเกิดลมบก ลมทะเล และลมมรสุมเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร ตอบได้หรือยังคะ ถ้ายังตอบไม่ได้ มาดูหน้านี้เนาะ ไปดูอันแรกก่อน เขาบอกว่าลมบกเนี่ยจะเกิดในเวลาไหนคะ กลางคืน เกิดจากพื้นดินหรือพื้นทรายเนี่ย คายความร้อนได้เร็วกว่าพื้นน้ำ นะคะ ต่อไป ลมทะเล จะเกิดในเวลากลางวัน ซึ่งเกิดจากพื้นดินหรือพื้นทรายเนี่ยได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ได้ดีกว่าพื้นน้ำ ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยเกิดจากอุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นทวีปนะคะสูงกว่าอุณหภูมิของอากาศที่อยู่เหนือมหาสมุทร และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย เกิดจากอุณหภูมิของอากาศ เหนือพื้นทวีป ต่ำกว่าอุณหภูมิของอากาศเหนือ มหาสมุทร เนาะนี่คือสรุปที่เราเรียนมาทั้งหมด ถ้า ใคร ยังไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถดูซ้ำได้ หลายๆรอบเลยนะคะจนกว่าจะเข้าใจเนาะ จบแล้วนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากดูคลิปวิดีโอแล้ว นักเรียนคงจะตอบครูได้แล้วใช่ไหมคะว่าลมบกเกิดขึ้นได้อย่างไร และลมบกมีประโยชน์อย่างไร ลมทะเลเกิดขึ้นได้อย่างไร และลมทะเลมีประโยชน์อย่างไร ซึ่งเราลูกชาวทะเลต้องตอบได้อยู่แล้วนะคะ แล้วอีกใบงานหนึ่งก็คือให้นักเรียนนะคะเอาคำที่ครูอิ๋วมีให้นะคะลงไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง อย่างเช่น ลมทะเลเกิดในเวลาอะไร กลางวันหรือกลางคืน ทำแบบนี้ตอบคำถามอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ของสัปดาห์นี้ค่ะ ให้นักเรียนตอบคำถามเกี่ยวกับลมมรสุมให้ถูกต้องนะคะ ลมมรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยแบ่งออกเป็นกี่ชนิด ลมมรสุม เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรนะคะ ตอบคำถามเสร็จแล้วนักเรียนถ่ายรูปใบงานทั้ง3ใบงานส่งมาทางไลน์ให้ครูอิ๋วด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ของตัวเองให้ครบถ้วนทุกใบนะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ